พุทธานุสติอิติปิโสภะควารังสมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปโนสุขตโลกวิทูอนุตโรปุริสัธรรมสารถิสัตถเดวมนุษสานังพุทโธภะควาติธรรมานุสติสวากาโตภะควะตาธโมสันติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูยิติ สังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะที่ดังจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสาปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรนิโยอนุตตรังปุญญกเขตตังโลกัสติ พระคาถาชินะบัญชนสมเด็จพระพุทธเจ้าโตพรหมรังสีชยาสนากตาพุทธาเชตาวามารังสวานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทโยพุทธาอัตวีสตินายิกนายกาสาเพปฏิติตาไมาหังมัตตะเกเตมุนิสาราศีเสปฏิติโตไมาหังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณาการโรหะทะเยเมอ,อนุรุตโธสารีปุโตจะทักขิเนโกณทันโยปิธิภาคัสมิงโมคัลาโนจะวามะเกทักขิเนสาวะเนไมหังอาสุงอนันทราหุลากัสปโจะมหานโามอุพาสุงวามะโตาาสตะเกเกสัตโตปิธิภาคัสมิงสุงริโยวะป,ปพังการโรนิาาสินโนสิริสัมปนโนโสพิโตมุนิปุฆาโว กุมารกัสโปเทโรมะเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปติทาสิคุณากโรโปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปารีนันทะศิวลีเทราปัญจะอิเมชาตานราเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตตะวันโตชิโนรสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตา ระตนางปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะสุตะกังทัชักังปัญชัตปัจจะโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตันจะอาตาาติยสุตะกังอากาเสอากาเสชะธนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานานา,นาวาระสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิระชัตตุปัทวา อาศาวินยังยันตุอนันตชิตนาเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัดชมหิวิหรันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธมานุภาวะปาลิโตจจรามิชินระปัญชเรติบทสวดภาหุงมหาการพาหุงสหสมาพินิมิตาสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตะโครัสาเสนมารังธานาธิธรรมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชะยมังคลานิมาราติเรกมามพยุจิตสัพพรติง โครัมปนารวกะมะขมัตยากขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจสะโภวตุเตช้ยงมังคลานินาราขี่ริงคชวรังอติมัตตปูตังทาวกิจักกรรมสนีวสุทารุนันตังเมตตบุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะศาปวตุเตชัยยมังคลานิอุคิตกะกขมาติหัตสุทารุณันตังทาวันติโยชนะปะทถังคูลิมาละวันตังอิทิพิสังกัตมโนชิตตวามุนินโทตันเตชะศาปวตุเตชัยยมังคลานิกัตตวานะกกัตธมุธารังอิวัคพินียาจินใายะดุถาวจรังฉะนกกายะมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะศาปวตุเตชัยยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัตจจกกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชัยยัมังคลานินันโทปนันทภูชะคังวิภูทังมหิตติงปุเตตเถระภูชะเขนะธรรมาปยันโตอิทุปเทศวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชัยยมังคลานิทุกขาหติติภูชะเขนะสุทัตถะทังประมังวิสุทธิจุติมิทธิปกาพิธานังยานาคเตนาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาวตุเตชยยมังคลานิ เอตาปิพุทธชัยยมังคลาอัตคาถายโยวาจโนที่นาทิเนสารเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปตะวานิโมขังสุขังอธิขมะยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายสัพพานินางภูเรตวะปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตเจนะโหตุเตชยามังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชาโยโหหิชยสุชยยมังคเล อภรราชิตปันลังเกสีเสปัตวิโูคารีภิเศกเกสัพรพุทธานังอักขปัตโตปโมทติสุนักกตังสุมังคลังสุปะัตังสุหิตตังสุขโนสุหุตโตจะสุยิถังพรามมจาริสุปทัถากินังกายกรรมังวจามังปทัถากินังปทัถากินังมโนกรรมังปะนิทีเตปทัถากินาปทัถากินานิกตวานาละันตเตปทัถากิเนพระวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเต พระวัตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพธามานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเพ,พเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเปตปติาาทานคถายาเทวตาสันติไวหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนนะพระวันตุปูชิตา โสติ้งกรโรนเตทวิหารมันเดเลเทราจะมัชานวกาจะพิกโวสารามิกาธานปติอุปาสกาคามาจะเทซานิขามาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจะอันดสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิธุกัสสกัโรนตุสังขยัง ท้าตุจิรังสตังธรมโมธรรมัราจปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัธยาจจหิตายาจจอัมเหรักขตุสมมัทธรโมสเพ,พปิธรรมจาริโนอุดิงสัมมาอุดิงสัมปาปุไนย,ยมมมามะธรรมเมอริยปเวทิเตปสัสนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสนเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุอุติภาวายสัตตานังสัมมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันติพุตตะกังเอวังธรรมเณรราชาโนุปชังรักขันตุสภทา,าเทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกป,ปัตตาจะนิโสกหุนตุสเพปิปานิโน เอตาวัตตาจะอัมเหหิสัมผัทังบุญญาสัมปทังสพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาฐานังทัานตุสัทธายสีหลังระคันตุสัพพตาภาวนาภิรตาโหนตุขัฉันตุเทวตาคตตาสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังระคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนสโสทิโหนตุนิรันตรัง โหตุสพังสุมังขลังรักขันตุสพเทวตาสภะธรรมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตารังโหตุสพังสุมังขลังรักขันตุสพเทวตาสภะสังขานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตารังสเพพุทธาพรปตาปเจกานนจะยังพลังอรันตานันจเตเชนะระคังพันธามีสโสุสเพพุทธาพรปตาปเจกานนจะยังพลัง รันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิส <yah oo> ัพปโสสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังรันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพปโซสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพปโซสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังรันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพปโซ สเพพุทธาผลรัปตาปัจเจกานันจะย,ยังพลังรันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาผลรปตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาผลรปตาปัจเจกานันจะยังพลังรันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาผลรัปตาปัจเจกานันจะยังพลัง รันตานันจะเตเชนาร,รังพันธามิสัภะโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าผลจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกประการเทอินสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันจะเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมาบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จจะเริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมานทั้งหลายสมบูุญพร้อมโดยานสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณ และ,จะเจริญด้วยจัตุรพิธพรใยทั้ง4คืออายุวันหนะสุขะพระเธิโขออุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านนะครับ